สวัสดีค่ะ เออ ก็ชื่อเฟิร์นนะคะ เฟิร์นฟี่ ก็อยากวอนรัฐบาลนะคะ เออ ช่วยเพิ่มกาวติดผ้าอนามัยด้วย เบอร์นั้นว่ากาวมันน้อยอะค่ะ ติดผ้าติดติดมันก็ติดไม่อยู่ เวลากลับด้านอย่างเงี้ยมันติดไม่ยอมหลุดเลย ก็เออของเล็กของน้อยก็ออกหมดนะคะ แต่ว่าเออ ก็ขอวอนรัฐบาลช่วยเพิ่มกาวที่ผ้าอนามัยด้วย แล้วก็แบบกลางวันอย่าใช้แผ่นเล็กมาก มัน มันมันแผ่นเล็กอะค่ะ มันใช้ไม่ดี เพิ่มกาวด้วยค่ะ มันหลุด มันหลุดแล้วแบบ เออ มันใช้ไม่ดีอะค่ะ มันหลุด เพิ่มกาวให้มากๆด้วย มันติดไม่อยู่ ก็แบบ เออ เนาะ ก็ผ้า ก็มันของเล็กอะมันไม่เล็กดีดิ ก็มันแผ่นเล็กอะค่ะ ตอนกลางคืนอยากบอกอยู่ว่า ผ้าอนามัยใช้แบบกลางคืนใช้สองแผ่นค่ะ คือกลัวมันกลัวมันไหลอะเนาะ กลัวมันไหลเยอะ ก็ช่วยเพิ่มกาวด้วยนะคะ ก็ขอวอนรัฐบาลที่ผลิตผ้าอนามัย แค่เพิ่มกาวผ้าอนามัยด้วยนะคะ เออ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เฟิร์นฟี่ค่ะ